สวัสดีค่ะ แตงโมพารวยกราบสวัสดีเอฟซี สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านทุกทุกคนเนาะค่ะ ช่วงเช้าๆ ค่ะ อยู่หอปู่ชีปะขาวค่ะ หรือว่าบ้านแม่ครู 570 หมู่ 10 เนาะค่ะ แตงโมกำลังตั้งกล้องค่ะ แต่ว่าภาพนิ่ง ทันละนิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าแตงโมกำลังตั้งกล้องอยู่ค่ะ แตงโมก็ให้แอดยิมเนาะค่ะ จุดธูปแล้วก็ได้แนวทางค่ะ มาฝากคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเอฟซีที่กำลังเข้ามาติดตามเข้ามารับชมเนาะค่ะ เสี่ยงโชคเสี่ยงทายให้เอฟซี เพราะว่าแอดยิมกับแตงโมพร้อมทั้งทีมงานเนาะค่ะ จะออกเดินทางค่ะ ไปกาฬสินธุ์ค่ะ ก็เลยจุดธูปเสี่ยงทายให้เอฟซีค่ะ เพื่อได้โชค เพื่อได้ร่วมบุญเนาะค่ะ ร่วมบุญแล้วก็เอฟซีเพื่อได้ค่าน้ำมูกน้ำมันค่ะ ก็เลยมาจุดธูปเสี่ยงทายค่ะ อยู่ค่ะ หอจำลองค่ะ อยู่ข้างหอปู่ชีปะขาวเฮาค่ะ ค่ะ แอดยิมก็เสี่ยงทายให้เอฟซีเนาะค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานค่ะ ค่ะ ช่วงนี้กล้องแตงโมเฮาก็จะบ่ทันละนิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าแตงโมค่ะ กำลังตั้งกล้องอยู่ค่ะ ค่ะ กราบขอโทษขออภัยเอฟซีทุกๆท่านทุกๆคนเนาะค่ะ ค่ะ แตงโมก็จะตั้งกล้องไว้ค่ะ เอฟซีก็ลองเนาะค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานไปกับทางทีมงานเฮาค่ะ ค่ะ อาจจะกำลังจะนิ่งเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะ
ประการครับ ก็สิฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ บ่ว่าจะเป็นทางเพจ ทางเฟซบุ๊กนะครับเนาะ หรือว่าทางช่องยูทูบ บ่ว่าจะเป็นแอดยิม แอดไอ แอดแตงโมครับ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้แล้วนะครับ ก็ขอให้โชคๆ หมานๆ นะครับ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าให้มี เฮ็ดอันใดก็มีแต่ได้โชคได้หมานครับ ด้วยสายบุญองค์ปู่ชีปะขาว องค์ปู่ตา ครับ บรรยากาศอยู่หอนะครับเนาะ ครับ เมื่อวานนี้ครับ ทะเบียนรถนะ 19 ครับ ยางรั่วนะครับ ออกเบิดมื้อเบิดคืนครับ มาสามัคคีเมื่อวานนะ ค่ะ ครับ มาสามัคคีเนาะครับเนาะ ครับ ได้สนั่นหวั่นไหวอยู่ เห็นแตงโมเพิ่นฮ้องสนั่นหวั่นไหวอยู่ ครับผม ครับ สวยงามเนาะ ตัวแตงโมแม่นบ่
แม่นอยู่ค่ะ ยิ้ม
ครับ ครับ บรรยากาศอยู่หอปู่อนันตะ หอจำลอง ครับ ค่ะ ผมขอโชคจุดธูป เอฟซีเดินทางมานะครับ เดินทางมาครับ
มาจุดที่นี่แหละค่ะ ยิ้ม
จุดอยู่ตรงนี้แหละครับ
ค่ะ ครับ อธิษฐานค่ะ
เพิ่นก็สมหวังหลายเด้
ค่ะ
ครับ บางท่านก็มาบ่เห็นองค์ปู่สิครับ บ่เห็นปู่นะครับเนาะ เพิ่นก็อธิษฐาน ได้เห็นแต่เพิ่นมาแก้บน แก้บาแก้บนนะครับเนาะ
ค่ะ ด้วยแรงอธิษฐานค่ะ
ครับ อันนี้ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ ครับผม บางท่านเพิ่นมาเข้าบ้านบ่ได้ ปิดฮั้วแม่นบ่
ค่ะ
ครับ เพิ่นก็อธิษฐานอยู่ข้างนอก เพิ่นก็สำเร็จเด้
แม่นค่ะ เพราะว่า
ครับผม
เพราะว่าเอฟซีมาเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นได้โชคแล้ว เพิ่นก็มาแจ้งทางทีมงานเฮาว่าอธิษฐานอยู่ข้างนอกจังซี่ค่ะ ยิ้มเพิ่นก็ได้โชคค่ะ
ครับ
แล้วก็ FC ทางไกลค่ะ ต่างประเทศต่างจังหวัดค่ะ อธิษฐานอยู่บ้านก็สมหวังค่ะ
ครับผม อันนี้ก็เป็นก้อนหินนะครับก้อนหินเสี่ยงทายนะครับ ที่ปู่ให้แม่ครูเอามานำไว้เพื่อ FC นะครับ ที่มาจุดธูปเพื่อเสี่ยงทาย
ค่ะ
ครับ เสี่ยงทายครับนี่ FC เห็นเป็นตัวเลขบ่ครับนี่เป็นก้อนหินรูปคล้ายๆหัวช้าง
ค่ะ
ครับ คล้ายๆหัวช้างเนาะครับเนาะครับ คันอธิษฐานบอกว่าไปยกขึ้นก็บ่ขึ้นที่แตงโม
ค่ะ
ครับหนักหนักตะนายเด้ครับเนี่ยคันว่าแม่นๆจังซี่ก็คือเบาแวงโลดเนาะ
ค่ะ
ครับคันบ่แม่นมันก็คือบ่ขึ้นกลับกันเด้อครับเด้อ FC ท่านใดอธิษฐานก็ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
ค่ะเนาะอธิษฐานผ่านจอก็ได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะด้วยแรงเนาะค่ะด้วยแรงอธิษฐานหรือว่าความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ FC ท่านใดก็ลองอธิษฐานขอโชคขอพรค่ะ ที่ทางช่องค่ะถ่ายทำให้เบิ่งค่ะ
ครับผม
เพื่อได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างไปกับแม่ครูหรือว่าค่ะ เพื่อได้ไปร่วมเฮ็ดเนาะค่ะ มุงหลังคาบ่ยิ้มของคุณแม่ฮันนี่เฮาค่ะ ลองอธิษฐานเบิ่งเนาะค่ะ
ครับมุงหลังคาอยู่บ้านเป็นเมืองนอนนะครับหลังคาวัดนะครับบ่แม่นหลังคาบ้านเด้
อืม
หลังคาวัดศาลาการเปรียญนะครับ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้ขอมาดอกแม่ครูไปเห็นแล้วนะครับเพิ่นคืออยากเฮ็ดซอยอยากสร้างบุญซอยจังซี้
ค่ะ
ครับแม่ครูก็เลยจัดหมอลำสามสไตล์ช่วงกลางเว็นนะครับเด้อครับช่วง2โมงเช้านะครับเริ่มตั้งแต่2โมงเช้าฮอดบ่าย2นะครับ ของวันที่14นะครับ14กุมภาพันธ์พ.ศ. 2568อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับบ้านเมยนะครับ ตำบลดอนสิงห์บ่
ตำบลกรมราไสยค่ะ
บ่แม่นครับอำเภอกมราไสยนะครับเนาะ ครับอำเภอกมราไสยตำบลวันดอนสิงห์นี่ละที่แอดยิมถามอาจารย์สมจิตเมื่อวานนี้นะครับเนาะ ครับอันนั้นเป็น ตัวเลขธูปที่แอดยิมจุดก่อนเดินทางนะครับ ครับผม อีกที่ท่านใดได้เบิ่งแล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการ ครับสำหรับแนวทางวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พศ 2568 ครับ ปู่ก็บอกว่ามื้ออื่น ครับพ่อใส่3ตัวตรงๆเลยว่าซั่นว่า
ค่ะ
แม่ครู่หยิบลูกบอล3ตัวปู่สิพ่อใส่ตรงๆเลยครับก็มาลุ้นกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับก็ขอให้ตรงกับตัวที่ปู่บอกมาเพราะว่าจะเป็น 16 19หรือว่า 17 97 ที่แม่ครู่เพิ่นไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ แต่ว่าปู่ <coughs> ก็ย้ำ16 19เนาะแตงโมเนาะ
ค่ะแต่ว่าแตงโมฝากเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าปู่ เอ้ย แม่ครูเฮาค่ะ ไปจุดธูปอยู่ดอนปู่ตายิ้มค่ะ ฝากไว้นี่เนาะค่ะ
ครับ
เพื่อเป็นแนวทางของวันที่16คือกันค่ะ
ครับตัวใดแตงโม
915ค่ะ แม่ครูเฮาไปจุดอยู่ดอนปู่ตาก่อนที่สิไปบ้านเสี่ยถั่วงอกค่ะยิ้ม
915 ครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม เลขศูนย์พาเครื่องครับ
<laughs>
ครับ FC ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็สุขๆมันๆเด้อครับเด้อครับสำหรับแนวทางงวดวันที่16กุมภาพันธ์ FC มื้ออื่นอย่าลืมพลาดนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับเพราะว่าปู่บอกว่าปู่ใส่เปเลยเด้ ลูกปิงปอง หรือว่าปู่ตาสีกระซิบ
ค่ะ
ครับแม่คู่คืออยู่ศาลแม่ฮันนี่อยู่ศรีสะเกษ
ค่ะ
ครับก็รอติดตามเนาะครับเนาะFC ท่านใดเดินทางไปครับก็ขอให้ปลอดภัยทุกผู้ทุกคนครับเดินทางด้วยความปลอดภัยเนาะครับเนาะ ครับผมเดิน เบิ่งดีๆค่อยไปค่อยมาเนาะครับ ไปซ่ากระหอดคือกัน
ไปซ่าก็ฮอด
ครับบ่ต้อง รีบหรอกเนาะ
ค่ะ
ครับค่อยไปค่อยมาเนาะครับเนาะครับ ครับผม ครับก็มี FC เนาะครับหลายผู้หลายคนเนาะครับฝันเห็นปู่ครับปู่นาโคองค์ปู่ดำปู่นาโคเนาะครับเนาะปู่องค์ดำอยู่วัดใส่สายสนบน
อืม อืมทักมาหายิ้มบ่ค่ะ
ครับผม ครับมาหาหญิงครับบอกว่าเพิ่นบอก3ตัวเลยเด้
อืม ปาดโธ่
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ FC ฟังแล้วเตรียมสมุดปากกาไปค่ะ
ครับแอดยิมจำบ่ได้นะครับต้องเบิ่งในไลน์นะครับเนาะ
<laughs> ค่ะ
ครับเบิ่งไทยว่ามี 95 9หยังมันนี่ล่ะ295ว่าจังซี่ล่ะ
<laughs> ค่ะ ยิ้ม
ครับผม <laughs> จำบ่ได้ครับ
<laughs>
เพิ่นยังบอกให้แอดยิมถามปู่ให้อยู่แต่ว่าแอดยิมบ่ได้ขึ้นหาปู่ว่านมีแต่ฝากปัจจัยขึ้นเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ปู่เราก็ยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
ปู่เดินทางบ่อยค่ะ
ครับ ครับเพิ่นเดินทางบ่อยยามเพิ่นเมื่อยจังซี่นะครับแอดยิมก็บ่อยากรบกวนปานใดนะครับก็มาลุ้นมื้ออื่นนะครับว่าสิตรงครับตัวที่ปู่ประทานโชคให้ลูกให้หลานบ่19
ค่ะ
17จังซี่หรือว่า16จังซี่แม่แตงโม
ค่ะ
ครับ97แม่ครูก็บอกว่าอย่าลืมเด้อว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆครับแอดยิมก็ขอให้ FC ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับมื้อแลงก็ขอโชคดีเด้อครับกับตัวเลขธูปเสี่ยงทายครับ379 370นะครับเนาะครับโชคๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนแอดยิมกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาไป
ยังเลย <chuckles>
โดด
อึ๊บ ค่ะ กล้องแตงโมมันจะบ่นิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าแตงโมค่ะ
ขายเงา
<chuckles> ค่ะ FC เข้ามาแล้วเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้หรือว่าจะจดไว้เนาะค่ะ เพื่อได้เสี่ยงโชคมื้อแลงค่ะ เพราะว่าแอดยิมขอแนวทาง ค่ะ กับข้าวกับน้ำ ค่าน้ำมัน โอ้
ถือกล้องไปแล้วมา
<chuckles> ค่ะ
ต้องไปก้างไม่ดีนะ
<chuckles> ค่ะ แตงโมเบิ่งนี่ก็จะเป็น 379 หรือว่า 370 เนาะค่ะ FC เบิ่งแล้วก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าแนวทางเฮาก็มีเข้ามีหลุดค่ะ ทางช่องก็จุดเสี่ยงทายเนาะค่ะ เพื่อได้โชค เพื่อได้ร่วมบุญ เพื่อได้ค่าน้ำมูกน้ำมันค่ะ FC เฮาก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เข้าบ่เข้า มาบ่มาค่ะ ทางช่องก็เป็นแค่แนวทาง ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ FC ที่เข้ามาแล้ว ได้เห็นคลิปที่แอดยิมจุด 379 หรือว่า 370 แล้วให้ปังๆ ทุกผู้ทุกคนนะคะ โชคดีค่ะ สำหรับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ค่ะ ค่ะ โชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ